ทองคำซึ่งมันแต่ไหนแต่ไรมามันเคยเป็น safe haven เนี่ยนะตอนนี้มันแปรเปลี่ยนจาก safe haven เป็น dangerous dangerous asset เรียบร้อยแล้ว ถ้ามันไม่ใช่ dangerous asset เดี๋ยววันสองวันราคามันจะร่วงไปพันพันเหรียญได้ยังไงร่วงไปสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ได้ยังไงภายในเวลาแค่วันสองวัน ครับอ่าแล้วก็แล้วก็จะเห็นแหละว่าว่าต่อไปเนี้ยนะมันก็จะมีสภาวะไม่มี
ค่ะ
asset ตัวไหนปลอดภัยในในใน นะครับนะไม่ว่าจะเป็นบิตคอยน์ไม่ว่าจะเป็นทองคำอ่า แร่เงินนะครับหรือว่าอะไรต่างๆทั้งหลายนี่นะฮะนะครับนะ คือนอกจากรัสเซียกับจีนเป็นผู้ผู้ผลิตอันดับหนึ่งอันดับสองโลกสองชาติแค่สองชาติมันก็ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แค่ไปแล้วนี่นะฮะฉะนั้นรวมมาแล้วเนี่ย ครึ่งค่อนของทองคำที่ผลิตได้แต่ละปีในโลกเนี่ยมันมันอยู่ในอยู่ในเครือข่ายของ ของของจีน ฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยระยะยาวแล้วเนี่ยสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นผู้นำคนไหนก็ตามเนี่ยอยากให้ราคาทองมันขึ้นไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดไหมกลายเป็น safe haven ที่ใหญ่โตเพิ่มมากขึ้นไหมถ้าทองคำขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อใครมากกว่าระหว่างอเมริกากับจีน ตอนนี้ก็เห็นชัดๆก็คืออาจจะมีเรื่องระหว่างระหว่างอเมริกากับอิหร่าน
ค่ะ
ใช่ไหมครับไอ้อย่างทองที่มันดีดตัวขึ้นมาใหม่วันสองวันเนี่ยก็ไปอ้างว่าอิหร่านนี่เป็นไงครับ เอ่อ โดรนราคาถูกถูกถูกทรัมป์ยิงตกไปลำหนึ่ง
ค่ะ
ทองขึ้นทันทีใช่ไหมครับ
แถวๆ ช่องแคบฮอร์มุซ ค่ะ
ใช่ไหมครับ ฉะนั้นเราเห็นแล้วว่าตอนเนี้ย ทองคำซึ่งมันแต่ไหนแต่ไรมามันเคยเป็น safe haven เนี่ยนะ ตอนนี้มันแปรเปลี่ยนจาก safe haven เป็น dangerous dangerous asset เรียบร้อยแล้ว ถ้ามันไม่ใช่ dangerous asset เดี๋ยววันสองวันราคามันจะร่วงไปพันพันเหรียญได้ยังไงร่วงไปสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ได้ยังไงภายในเวลาแค่วันสองวัน ใช่ไหมครับฉะนั้นแล้วเนี่ยสถานะของการเป็น แหล่งพักพิงที่ปลอดภัย safe haven แปลว่าแหล่งพักพิงที่ปลอดภัยใช่ไหมครับของทองคำทองคำได้หมดสิ้นไปแล้ว มันก็จะเป็นเหมือน asset ตัวอื่นที่มันพร้อมที่จะมี volatility มีความแผลแปรแผลผกผันแกว่งไกวอย่างสูงนะฮะแล้วก็พร้อมจะกลายเป็นอันตรายลวกมือได้อย่างมากถ้าเผื่อว่า จะพลัดจะผลูแล้วเนี่ยนะครับ เก็งกำไรผิดที่ผิดทางนี่นะนะครับนะ ครับแล้วก็แล้วก็จะเห็นแหละว่าว่าต่อไปเนี้ยนะมันก็จะมีสภาวะไม่มี
ค่ะ
asset ตัวไหนปลอดภัยในใน นะครับนะไม่ว่าจะเป็นบิตคอยน์ไม่ว่าจะเป็นทองคำ แร่เงินนะครับหรือว่าอะไรต่างๆทั้งหลายนี่นะฮะนะครับนะ อ่าอย่างที่เห็นอยู่นะครับครับ
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าถ้ามีคำถามว่าโลกอาจจะไม่สงบลงง่ายๆนะคะ เพราะว่ายังไงมหาอำนาจเขาก็ยังมีความต้องการที่จะแข่งขันกันเพื่อแย่งชิงความเป็นหนึ่งนะคะ วันนี้อาจจะสงบแต่ว่าเราก็ได้เห็นแล้วนะคะ ว่ายุคของคุณทรัมป์สิ่งที่ไม่แน่นอนก็เกิดขึ้นเสมอนะคะ ความไม่แน่นอนนี้เนี่ยมันยังจะอยู่หรือเปล่าคะในมุมของอาจารย์ เขายังจะขัดแย้งกันมากไหม และสุดท้ายเนี่ยโลกก็ต้องการมองหาสินทรัพย์ที่เหมือนกับเป็น hard asset หรือว่าจับต้องได้เอาไว้อยู่ดี เพื่อที่จะลดความเสี่ยงจากสินทรัพย์อื่นๆนะคะอาจารย์
อืม ครับ สหรัฐอเมริกากับจีนไม่มีทางที่ที่จะดีกันในระยะยาวได้ ยังไงมันก็คือ คู่แข่ง ทางยุทธศาสตร์ ที่เป็นตัวฉกาจฉกรรจ์ระหว่างกันและกันทั้งคู่ ฉะนั้นเขาจะต้องแข่งขันกันอย่างหนักอย่างน้อยในสองเรื่องคือเลยครับ เรื่องแรกก็คือแข่งขันในแง่ของเทคโนโลยี หรืออย่างยิ่งเทคโนโลยีที่เกี่ยวเกี่ยวพันกับเรื่อง ไอ ที เรื่อง เอ ไอ นี่แหละ นะครับเรื่องที่สองคืออะไรครับเรื่องที่สองก็คือการแข่งขันกันเป็นผู้นำทางด้านเศรษฐกิจ ซึ่งประกอบทั้ง real sector และ financial sector โดยเฉพาะอย่างยิ่ง financial sector นะครับเพราะ real sector ตอนนี้จีนก็เป็นผู้นำอยู่ใช่ไหม แต่ว่า financial sector เนี่ยอเมริกาเป็นผู้นำมากนะอย่างที่เห็นอยู่ขณะนี้ นะครับไม่ว่าจะเป็น ภาคการเงินในส่วนไหนก็ตามตลาดเงินตลาดทุนตลาดซื้อขายล่วงหน้าสินค้าโภคภัณฑ์ ตลาดอะไรทั้งหลายนี่แหละครับอเมริกาก็จะเป็นผู้นำแล้วก็มีความใหญ่โตมากของไอ้ภาคการเงินนี่นะฮะ นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยเขาจะต้องรักษา สองตัวแปรนี้ ให้มีความได้เปรียบในการแข่งขันให้ได้ นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคการเงินกับภาคของ เทคโนโลยี นะครับและไอ้ภาคการเงินเนี่ยถ้าอเมริกาต้องการรักษาเนี่ยอย่างกรณีของการที่เขาจะแต่งตั้งให้เควินวอลฟขึ้นมาวอชวอชขึ้นมาเป็นประธานเฟดคนใหม่นี่นะฮะผมว่าเป้าหมายหลักเลยก็คืออะไรครับก็คือทำสองสองเรื่องนี้แหละ นะครับเพราะเควินวอลฟประกาศว่าอะไรครับเขาบอกเนี่ยเขาเขาเห็นว่า เอ ไอ สำคัญอย่างยิ่ง เอ ไอ จะเป็นตัวเพิ่ม productivity ให้แก่เศรษฐกิจอเมริกา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเพิ่ม productivity ให้แก่ real sector ของอเมริกาซึ่งแต่ไหนแต่ไรมามันก็จะมันก็จะต่อสู้ไม่ไหวมันก็จะไม่มีความได้เปรียบเชิงเปรียบเทียบหรือว่าขาด competitive advantage ใช่ไหมโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเทียบกับจีน ทีนี้ก็หวังว่า เอ ไอ เนี่ยจะช่วยมากอบกู้เพิ่ม productivity ด้านนี้ขึ้นมา อ่าไม่ว่าจะเป็นไอ้ไอ้ labor productivity ก็ดีนะ capital productivity time productivity นะครับต่างๆทั้งหลายนี่นะฮะนะครับนะฉะนั้นแล้วเนี่ยเพราะว่านี่คือความคิดของเควินวอลนี่แต่ไหนแต่ไรมาแล้ว เราดูตั้งแต่สมัยที่เขาเป็นเป็นไอ้ governor ของเฟดอ่าเมื่อเมื่อช่วงที่แล้วนี่นะฮะช่วงปีสองพันหก
ค่ะ
จนตรงปี สองพันสิบเอ็ด นี่นะฮะก็เห็นได้ชัดเลยว่าเควินวอลเนี่ยทำไมก็ถูกเรียกว่าเป็นเหยี่ยว เพราะว่าเขาไม่ได้เห็นด้วยไงว่าไอ้นโยบายการเงินการคลังเนี่ยมันจะเป็นตัวแปรที่นำไปสู่การเพิ่มความยั่งยืนทางการพัฒนาได้ นะครับ พอตั้งแต่ตั้งตั้งแต่สมัยที่เขายังเป็น Board of Governor อยู่เนี่ยนะครับเขาก็เสนอแล้วว่าอเมริกาต้องลงทุนสร้าง infrastructure เช่นถนนหนทางระบบน้ำระบบไฟ นะครับท่าเรืออะไรต่างๆให้ดีนะฮะเพื่อจะได้กอบกู้ขีดความสามารถทางการแข่งขันของอเมริกาให้กลับคืนมา ตอนนี้เขาเขาเขาไม่ได้เพื่อผู้เปลี่ยนเสียงเลยถ้าเราตามไอ้ประวัติของเขาดีๆนะฮะเพียงแต่ว่าเขาเล็งเห็นว่า
ค่ะ
infrastructure ที่สำคัญมากของอเมริกาก็คือ เอ ไอ ไง เช่นพวก Data Center พวกอะไรทั้งหลายเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นนโยบายในการให้คุณต่อบรรดาไฮเทค นะครับก็คงจะมีมากนะเพื่อทำให้เกิดแรงจูงใจในการลงทุนพวกนี้ในอเมริกามากๆและอีกด้านหนึ่งก็คืออะไรครับก็คือการให้คุณแก่ภาคการเงิน และเมื่อต้องการให้ทุนแก่ภาคการเงินเนี่ยกีตาร์เรามาช่วยกันคิดต่อครับว่า ระยะยาวแล้วเนี่ยอเมริกาอยากจะเห็นทองมีราคาขึ้นหรือว่าราคาลง เออเรามาช่วยกันคิด ถ้าทองคำขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อใครมากกว่าระหว่างอเมริกากับจีน
แต่คือถ้าดูจาก reserve ที่มีอยู่ใน ตัวเลขตามสื่ออเมริกาก็มีมากกว่าจีนนะคะอาจารย์
มีมากกว่าแต่ว่า มันมีสัดส่วนเท่าไหร่ของ จี ดี พี อเมริกา สัดส่วนเท่าไหร่ของของมูลค่าของ financial asset ของอเมริกา
ค่ะ
ใช่ไหม นะครับ คำถามมีว่าถ้าอเมริกา จะต้องมีจีนเป็นคู่แข่งในเรื่องของภาคการเงินเนี่ย
ค่ะ
อเมริกากลัวด้านไหนมากที่สุดในการที่จีนจะพังงาดขึ้นมาเป็นคู่แข่งทางด้านภาคการเงินแก่อเมริกาได้เรามาช่วยกันคิดครับ ตลาดเงินตลาดทุนคงไม่ใช่ เพราะว่าจะเอาตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้ตลาดหุ้นเซินเจิ้นตลาดหุ้นปักกิ่งไปสู้กับวอลสตรีทคงจะโอ้โหมันคงห่างกันหลายขุมอ่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับ อะไรครับที่ที่จีนเนี่ยมีโอกาสที่จะพังงาดขึ้นมาสู้กับ อเมริกาได้ในเรื่องของภาคการเงิน อะไรครับ
การถือครองสินทรัพย์เหรอคะอาจารย์คะการที่จีนถือครองบอนด์ของอเมริกาหรือว่าการที่จีนถือทอง
ก็คือการที่จีนปั้นให้เงินหยวนมันโกอินเตอร์ได้ไง เพื่อมาแข่งขันกับดอลลาร์ ทำให้ศักยภาพของดอลลาร์ในฐานะที่เป็น number one global key currency เนี่ยมันลดทอนลง นะครับ อันนี้แหละ สิ่งที่อเมริกายิ่งใหญ่ได้เนี่ยผมบอกได้เลยก็เพราะอะไรครับ เพราะว่าเพราะว่าอะไรครับ เพราะทั้งโลกเนี่ยมันยึดถือดอลลาร์เป็นเป็นอะไรเป็นเป็นทุกอย่างไงในเรื่องของการพัฒนาเศรษฐกิจ ไม่ว่าคุณจะอยู่ใน real sector อยู่ใน financial sector คุณยึดถือดอลลาร์เนี่ย ทุกอย่างทอนค่าเป็นค่าดอลลาร์หมด demonet demo denominated เป็นค่าดอลลาร์หมดใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหมครับฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเผื่อว่าสหรัฐอเมริกาต้องการปิดกั้นหยวน ตอนนี้จีนก็เริ่มไปครับ เริ่มเริ่มบอกแล้วว่าเขาจะต้องเอาเงินหยวนออกสู่สากล เปิดกว้างภาคการเงิน
ค่ะ
อย่างจริงจัง และโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้เขาเริ่มเข็นเอาเลยครับ เอาไอ้ดิจิทัลหยวนของไอ้ central bank ออกมา ใช่ไหมขณะที่ทรัมป์เองก็เข็นอะไรออกมาสู้ครับ เมื่อเมื่อเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
Stable coin
อ่า stablecoin ออกมาสู้ใช่ไหม
ค่ะ
ก็สังเกตแล้วว่าเขาเล็งเห็นแล้วไงว่าอเมริกาเองไอ้ดอลลาร์ asset เนี่ยขณะนี้มันชักไม่ไอ้ไอ้ ยู เอส ดอลลาร์มันชักไม่น่าไว้วางใจนะครับเพราะอะไรครับ เพราะว่าโลกจะมีความเชื่อมั่นต่อ ยู เอส ดอลลาร์ได้เนี่ยมันก็จะต้องอะไรครับ มันก็จะต้องมีแรงจูงใจต่อ demand for dollar เยอะๆ คุณจะถือ demand demand for dollar ไปยังไง แต่เราดูไอ้แนวโน้มการค้าระหว่างประเทศของโลกขนาดนี้แล้วก็จะเห็นเลยว่าเมื่อทรัมป์เองเก็บไอ้ reciprocal tariff แก่ทั่วโลกเป็นตัวเลขสองหลักบทนี่นะฮะแน่เลยเลยอเมริกาในระยะยาวต่อไปไม่ต้องนำเข้าน้อยลง และพยายามที่จะส่งออกให้เพิ่มมากขึ้น ส่งออกเพิ่มมากขึ้นได้หรือเปล่าอันนี้ยังไม่แน่ใจ แต่นำเข้าน้อยลงแน่นอน และผมว่าไม่ช้าไม่นานไม่เกินสองสามปีนะฮะหรือว่าอาจจะเร็วกว่านั้น จีนจะเป็นผู้นำเข้าหมายเลขหนึ่งของโลกเพราะตอนนี้มันก็ห่างกันนิดเดียวใช่ไหมนะครับฉะนั้นถ้าจีนพังงาดขึ้นมานอกจากเป็นผู้ส่งออกหมายเลขหนึ่งของโลกแล้วยังกลายเป็นผู้นำเข้าหมายเลขหนึ่งของโลกแล้วเป็นไงครับ demand ต่อหยวนมันก็จะเพิ่มขึ้นโดยปริยายไง เพราะหยวนเนี่ยมันมีบทบาทในการเป็นเป็น trade finance ระหว่างจีนกับคู่ค้าต่างๆที่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆที่บายพาสดอลลาร์ไปเรื่อยๆเห็นไหมอย่างจีนเนี่ยค้าขายกับรัสเซียตอนนี้มันแทบจะไม่ใช้ดอลลาร์เลยอ่าใช้เป็น local currency เป็นหลักใช่ไหมครับนะนะครับ เห็นไหมฮะฉะนั้นแล้วถ้าคุณต้องการที่จะจำกัดตัดตอนบทบาทบทบาทของเงินเงินหยวนเนี่ย คุณต้องทำยังไงครับคิดได้อันนี้เรามาช่วยคิด เพราะว่าการที่เงินหยวนไม่สามารถพังงาดขึ้นมาสู่สากลได้ง่ายๆทำให้ดอลลาร์สหรัฐยัง dominate โลกอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเป็นสื่อกลางการค้าขายเป็นสื่อกลางของการทำธุรกรรมการเงินนะครับหรือแม้แต่ทุนสำรองระหว่างประเทศก็ยังเก็บดอลลาร์อยู่ต้อง ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับนะนะแล้วก็เก็บยูโรประมาณที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เก็บหยวนแค่ สองเปอร์เซ็นต์ เองอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะเป็นเพราะอะไรครับทำไมเงินหยวนไม่สามารถพังงาดออกมาสู่สากลได้ง่าย
ทั้ง เอ่อ ปริมาณแล้วก็ระดับความน่าเชื่อถือที่อยู่ในระบบการเงินโลกหรือเปล่าคะอาจารย์คะ
เออความไม่น่าเชื่อถือของเงินหยวนที่อาจจะมี น้อยกว่าความน่าเชื่อถือของเงินหยวนที่อาจจะมีน้อยกว่าดอลลาร์สหรัฐมันเกิดจากอะไรครับตัวแปรหลักเลย ในเมื่อจีนเป็นผู้ค้าอันดับหนึ่งของโลกอ่ะ
ค่ะ
ทำไมสถานะของเงินหยวนเนี่ยมันยังยังยังด้อยกว่าดอลลาร์มาก อะไรเป็นตัวแปรสำคัญครับ
เรื่องนโยบายเกี่ยวข้องไหมคะ หรือว่าคือความเชื่อมโยงของเงินหยวนกับ กับสินทรัพย์ที่อยู่ในระบบตลาดเงินตลาดทุนโลก
ก็เพราะว่าจีนยังไม่ยอมเปิด Capital Account ไง หรือว่า Capital Stock ก็คือเปิดเสรีบัญชีทุน
ค่ะ
ให้เงินมันไหลเข้าไหลออกได้อย่างเสรีให้สามารถแลกเปลี่ยนเงินได้อย่างเสรี ให้คุณสามารถครอบครองเงินอยู่ได้อย่างเสรี ใช่ไหมโอ้โหมันตอนนี้เขาเปิดแค่ เคยได้เขาเองนะครับ
ค่ะ
ก็คือคุณจะสามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนกับเงินอยู่ได้ก็ต่อเมื่อคุณมีการค้าและภาคบริการกับจีน แต่ว่าคุณไม่สามารถซื้อขายแลกเปลี่ยนเงินหยวนได้อย่างเสรีไง เหมือนกับคุณเปิดเสรีบัญชีทุนว่าเปิดเสรีไอ้ capital account นี่นะฮะนะครับ ฉะนั้นตราบใดที่คุณไม่เปิดเสรีบัญชีทุนเนี่ยมันก็จะลดทอนไอ้สภาพคล่องเงินหยวนไอ้ที่ออกมาปฏิสัมพันธ์ในโลกไงเพราะมันถูกควบคุมไง แล้วจีนก็ไม่มีทางที่จะเปิดง่ายๆเพราะจีนรู้ไงว่าเปิดแล้วเนี่ยบางทีมันอันตรายไง ถ้ามันมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะล่มไม่เพียงเศรษฐกิจการเมืองมันอาจจะล่มตามไปด้วยแบบที่เกิดขึ้นกับไม่รู้กี่ประเทศกี่ประเทศไปแล้วใช่ไหมครับนะอ่าตั้งแต่สมัยต้มยำกุ้งเราก็จะเห็นเลยใช่ไหมครับนะ ฉะนั้นแล้วเนี่ย เงินหยวนเนี่ยมันจะผ่านอุตสาหออกสู่สากลได้เนี่ยฮะ ถ้าอย่างรวดเร็วได้อย่างมีย่างก้าวที่หนักหนักแน่นได้ต้องทำยังไงครับกีตาร์ครับ
ต้องเปิดเสรีหรือว่า
เงินหยวนด้วยแล้วก็เงินบริกด้วยไอ้บริกไอ้ BRIC currency ก็อาจจะตามมาในอนาคตนี่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ หรือว่าจะเป็นการเพิ่ม
มันต้องมีอะไรครับ
เพิ่มความน่าเชื่อถือมี asset back หรือเปล่าคะอาจารย์คะ ทำให้เกิดความเชื่อมั่น
และ asset back ที่สำคัญที่สุดคืออะไรครับ
ทองคำ
ทองคำฉะนั้นถ้าทองคำมันขึ้นไป สี่ห้า เท่าในเวลาเพียงแค่ไม่กี่ปีเนี่ย มันเท่ากับอะไรครับมันเท่ากับเพิ่มพลังของทุนสำรองของจีนเพิ่มมากขึ้นไหม และกีตาร์ต้องไม่ลืมนะครับตอนนี้ถึงแม้ว่าทุนสำรอง ไอ้ในรูปทองคำของจีนยังน้อยกว่าอเมริกาเนี่ย ก็คือมีประมาณสัก
ค่ะ
สองพัน กว่าตันใช่ไหมครับ อ่าอ่าอ่าประมาณสัก
ค่ะ
สองพันหกร้อย ตันล่าสุดนี่นะฮะ นะครับของอเมริกาก็ประมาณสัก
ค่ะ
แปดพันหนึ่งร้อย แถวนี้นะฮะ
ค่ะ
เยอรมันก็ สามพัน กว่าใช่ไหมแต่ของจีนก็บอกจริงๆแล้วมันมีมันมีมากมากกว่านี้เป็นเท่าตัว
ค่ะ
อาจจะมี ห้าพัน กว่าตัน แต่กีตาร์ต้องไม่ลืมนะว่า ไอ้ทองที่ผลิตกันผิดและซื้อขายกันจริงๆนี่นะครับ ที่เป็นสปอตเนี่ยนะ ปีหนึ่งปีหนึ่งมีมีมีประมาณสักกี่ตันครับ ทองใหม่ที่ผลิตออกสู่ตลาดโลกเนี่ยปีนึงประมาณสักกี่ตัน
ประมาณ สี่พันกว่าตัน
แล้วจะไปดูถึงไอ้ทองไอ้สำรองทองคำที่มีอยู่ทั่วทั้งโลกซึ่งอันนั้น อันนั้นอาจจะไม่มีค่อยเป็นประโยชน์ในการวิเคราะห์ แล้วเอาทองที่มันผลิตออกมาแต่ละปีเนี่ยมันเท่าไหร่ครับ
ค่ะสี่ พัน ค่ะ สี่พัน กว่าตันค่ะ
เออปีที่แล้วเนี่ยปีสองปีที่ผ่านมา สามพันหกร้อยหก สามพันหกร้อยหกสิบ ตันกลมๆ สามพันหกร้อยหกสิบ ตันเนี่ย ใครผลิตอันดับหนึ่งของโลก ผลิตในในในประเทศของตัวเองนี่นะฮะ
จีนใช่ไหมคะ?
จีนสามร้อยแปดสิบตัน รัสเซียสามร้อยสามสิบตัน ฉะนั้นจีนกับรัสเซียสองชาติเนี่ยมัน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการผลิตทองคำใหม่ออกสู่ตลาดโลก อันนี้ไม่รวมถึงการที่จีนเป็นลงทุนในเหมืองทองคำทั่วทั้งโลก ทองคำที่มีในโลกเนี่ยมันมันไม่ได้มีในประเทศพัฒนาแล้วนะประเทศพัฒนาแล้วมีน้อยมาก อย่างอเมริกาเนี่ยผลิตทองคำได้ปีประมาณกี่ตันครับกี่ได้ครับ ก็ถือว่าเยอะนะฮะแต่ว่าแต่ว่า เทียบกับไอ้การผลิตทองคำทั้งหมดของแต่ละแต่ละปีของโลกเนี่ยมันนิดเดียว ก็ประมาณสักร้อยห้าสิบตัน ร้อยห้าสิบตันจากจากไอ้สามพันหกร้อยหกสิบตันเนี่ยมันคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ครับ
น้อยมากค่ะ
นะฮะ น้อยมากนะฮะนอกจากนี้ก็อาจจะมีแคนาดาเนี่ยที่ผลิตที่ที่อาจจะผลิตได้ ได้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 พอๆกับมากกว่าอเมริกาสักหน่อย แล้วก็ออสเตรเลียออสเตรเลียนี่มากหน่อยออสเตรเลียปีหนึ่งสองร้อยแปดสิบสี่ตันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นถ้าถ้ากีตาร์ไปดูในการผลิตทองคำแต่ละปีนี่นะฮะที่ สามพันหกร้อย กว่าตันเนี่ยนะครับ มันเป็นทองคำที่ผลิตผิดจากไอ้กลุ่มสมาชิกบริกเนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์ และผลิตโดยไอ้ เอส ซี โอ เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ เช่นบรรดาที่ประเทศที่ลงท้ายด้วยสถานสถานทั้งหลาย อุซเบกิสถานก็ผลิตได้เป็นร้อยร้อยตันต่อปีใช่ไหมฮะ นะครับแล้วก็คาซัคสถานก็ได้ร่วมร้อยตันต่อปีเหล่านี้เป็นต้นนี่นะฮะ ฉะนั้นทองคำส่วนใหญ่เนี่ยมันอยู่ในมือของอะไรครับ ของชาติที่ไม่ใช่เป็น พันธมิตรใกล้ชิดกับอเมริกา นะครับ คือนอกจากรัสเซียกับจีนเป็นผู้ผู้ผลิตอันดับหนึ่งอันดับสองโลกสองชาติแค่สองชาติก็ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แค่ไปแล้วนี่นะฮะฉะนั้นรวมมาแล้วเนี่ย ครึ่งค่อนของทองคำที่ผลิตได้แต่ละปีในโลกเนี่ยมันมันอยู่ในอยู่ในเครือข่ายของ ของของจีน ใช่ไหมครับ แล้วถ้าคุณผลิตออกมาแล้วเป็นไงครับผลิตออกมาแล้วเนี่ยแล้วค่ามันเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ เช่นบอกโอ้โหต่อไปจะเป็นหมื่นหมื่นเหรียญต่อออนอะไรต่างๆนี่นะ
ค่ะ
ใครได้ประโยชน์ครับกีตาร์ครับ
ก็คือขั้วจีนแล้วพันธมิตรค่ะอาจารย์
แล้วมันไม่ได้ประโยชน์ไม่ได้เฉพาะไอ้ราคาทองได้เพิ่มขึ้นอย่างเดียวไง
ค่ะ
เพราะอะไรครับมันจะได้ประโยชน์ก็คือสำรองทองคำที่คุณมีอยู่มันจะมีค่าเพิ่มมากขึ้นและเมื่อสำรองทองคำที่คุณมีมีอยู่มีค่าเพิ่มมากขึ้นคุณจะเพิ่ม
ค่ะ
money supply ได้เพิ่มมากขึ้นอีกไม่รู้ว่ากี่เท่าตัว และ money supply ของคุณก็จะมีความเข้มแข็งไงเพราะมันมีทองคำ back up ใช่ไหม
ค่ะ
และอันนี้มันก็จะเป็นตัวแทนของการที่คุณไม่ได้เปิดเสรีบัญชีทุนไงเพราะคุณมีความน่าเชื่อถือ และแค่นั้นไม่พอเลยครับไอ้บริกเนี่ยตอนนี้ก็รวมตัวกันชัดเจนเพิ่มมากขึ้นบริกก็ยังประกาศว่าเป็นครับบริกจะออกบริก บริก currency
Currency
เออโครงสร้างของบริกบริก currency มันเป็นไงครับกีตาร์ครับ
ก็มีส่วนที่เป็นทอง back เป็นส่วนใหญ่ค่ะอาจารย์ค่ะ แล้วก็เป็น
อย่างน้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์
สกุล
อย่างน้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ทองคำ
ประเทศต่าง ค่ะ
ใช่ไหมอ่าและขณะเดียวกันที่เหลือมันก็จะเป็น local currency บ้างเป็นไอ้ commodity ต่างๆอะไรต่างๆบ้างใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเราดูกรณีของดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมัน back up ในทองคำเนี่ยถึงแม้อเมริกาเนี่ยบอกว่ารัฐบาลมีทองอยู่ต้อง แปดพันหนึ่งร้อย ตันนี่นะมันคิดเป็นเท่าไหร่ของ money supply ของดอลลาร์ที่มันออกมาหมุนเวียนอยู่คิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ครับมันหาเปอร์เซ็นต์ไม่เจอเลย เมื่อเทียบกับเมื่อเทียบกับกับไอ้ไอ้นะครับก็เรียกว่ามันแทบไม่มีความหมายเลยล่ะ
เสี้ยวเลย ค่ะ ค่ะ
ในนั้นของความเป็นทุนสำรองเนี่ยฉะนั้นไอ้ความเป็นทุนในความน่าเชื่อถือของดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมันคือเครดิตไงมันคือความเชื่อถือมันคือ trust ความความเชื่อถือที่โลกมีให้แก่คุณแต่ตอนนี้คุณกำลังบั่นทอนมันด้วยตัวเองไปเรื่อยๆไงใช่ไหมฉะนั้นเมื่อเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยระยะยาวแล้วเนี่ยสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นผู้นำคนไหนก็ตามเนี่ยอยากให้ราคาทองมันขึ้นไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดไหมกลายเป็น safe haven ที่ใหญ่โตเพิ่มมากขึ้นไหมแล้วถ้าเผื่อว่าเขาต้องการทำลายทองนี่นะมันทำลายได้ยากหรือง่าย
อืม
อันนี้เราไปช่วยกันคิดกีตาร์คิดว่าไอ้การซื้อทองที่เป็น spot มา spot market กับไอ้ไอ้ future market อันไหนมามากกว่า
ในตลาดฟิวเจอร์นี้ดูจะใหญ่โตมากนะคะอาจารย์ค่ะ
มากกว่าไม่รู้กี่เท่าหรอกกี่เท่าเพราะไอ้ตลาด spot เนี่ยมันเต็มที่เนี่ยสมมุติว่าทองตันหนึ่งเนี่ยฮะตันหนึ่งคิดเป็นตันหนึ่งประมาณเท่าไหร่กีตาร์ราคาประมาณสักห้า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 พันเหรียญต่อออนนี่นะฮะถ้าคิดออกมาเป็นตันเนี่ยเราตีไปประมาณสักสักร้อยเจ็ดสิบล้านตันอ่าร้อยร้อยเจ็ดสิบล้านล้านเหรียญสหรัฐตีคร่าวๆนะอันนี้อันนี้ต้องไปบวกลบคูณหารใหม่นะการคร่าวอย่างเงี้ยฉะนั้นแล้วไอ้สามสามพันหกร้อยกว่าตันต่อปีเนี่ยมันคิดออกมาเป็นมูลค่า
ค่ะ
spot market เนี่ยเท่าไหร่กีตาร์ลองช่วยช่วยช่วยผมคูณหน่อย มันก็เป็นหลักแสนล้านหลายๆแสนล้านเหรียญเท่านั้นเอง ใช่ไหมครับ แต่ว่าไอ้ future market ผมว่ามันมากกว่าเป็นสิบเท่า ที่ซื้อขายเป็นตั๋วนี่นะฮะ นะครับฉะนั้นแล้วเมื่อ future market เนี่ยมัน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 ซื้อขายมากกว่าเป็นสิบเท่าเนี่ยไอ้ determinant หรือว่าไอ้ตัวกำหนดราคาทองเนี่ยมันอยู่ที่ spot market หรือว่า future market ครับกีตาร์ครับ
มันก็ต้องอยู่ที่ futures ค่ะอาจารย์
ใช่แล้วไอ้ตั๋วทองเนี่ยมันซื้อขายกันมากๆมันซื้อขายกันที่ไหน มันซื้อขายกันที่เยาวราชหรือเปล่า
ซี เอ็ม อี ค่ะอาจารย์
เอะ ใช่ไหมครับ
ซื้อขายกันที่นิวยอร์กค่ะ
นิวยอร์กนะดอนลอนดอน
ค่ะ
นิวยอร์ก Mercantile Exchange ใช่ไหมครับนะ
ค่ะ
แล้วถ้าไปกินปั๊บแล้วมาอยู่ในมือครับมันก็อยู่ในมือบรรดา fund manager ทั้งหลายนี่แหละมืออยู่ในมือ hedge fund ทั้งหลาย แล้ววันดีคืนดีถ้าเขาต้องการที่จะ ทำลายทองนี่นะเพราะว่าถ้าทองเนี่ยปีกกล้าขาแข็งไปมากกว่านี้มันก็ยิ่งทำให้ชาติที่เป็นคู่คู่ต่อสู้หรือว่ามัน <laughs> ที่อเมริกามองว่าเป็นศัตรูเนี่ย มีความเข้มแข็งในภาคการเงินเพิ่มมากขึ้นบางอาจขึ้นมาแข่งขันกับคุณในใน financial sector ได้เพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ <laughs> currency currency อ่าที่ที่อ่าที่ชาติที่เป็นคู่ต่อสู้ของคุณเนี่ยอ่าเช่นเงินหยวนเนี่ยอาจจะพังอาจขึ้นมาด้วย <laughs> ด้วยความเข้มแข็งเพิ่มมากขึ้นเงินสกุลอื่นๆเช่นบริกอาจจะพังอาจขึ้นมาได้เพิ่มมากขึ้น